สนับสนุนข่าวโดย ธกส.เป็นมากกว่าธนาคารเพื่อสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรไทย นายสุธารักษ์สุนทรวิภาค รองผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษ 3 อทพ.กล่าวรายงานในการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการการกำจัดขยะแบบครบวงจร ณ หาดบ้านชื่น ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด โดยมีนายพีระการุณ นายอำเภอคลองใหญ่ ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิด นางวิยดาสวง นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูด กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักเรียนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกันเป็นจำนวนมากโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.มีบทบาทภารกิจในการประสานส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอพท.จึงเล็งเห็นว่าในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงมากทั้งทางด้านศิลปะวัฒนธรรมและธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อีกทั้งยังเป็นประตูสู่อาเซียนจึงสมควรได้รับการพัฒนาควบคู่กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในปีงบประมาณ 2563 อปท.ได้ดำเนินการการจัดกิจกรรมในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่หลายอย่างเช่นโครงการเสริมสร้างศักยภาพการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน กิจกรรมทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์และเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมส่งเสริมการขายในเวทีการท่องเที่ยวแห่งอาเซียน และรวมถึงกิจกรรมในวันนี้เป็นโครงการส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการพัฒนาและรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยได้เลือกพื้นที่หาดบานชื่นในการจัดกิจกรรมร่วมกับอำเภอคลองใหญ่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักเรียนและประชาชนในพื้นที่รวมทั้งหมด 13 ชุมชน เพื่อร่วมกิจกรรมในการเรียนรู้การจัดการกำจัดขยะแบบครบวงจร ตั้งแต่การเก็บ การคัดแยก และการคัดแยกขยะพลาสติกเป็นวัสดุใช้ประโยชน์ โดยได้เชิญทีมวิทยากรหน่วยวิจัยวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เดินทางมาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ โดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมและลงมือทำจริง เพื่อให้ชุมชนมีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการกำจัดขยะในชุมชนให้เหมาะสมและยั่งยืนต่อไป
กา ให้ความร้อนกับพลาสติกนะครับ แล้วก็มาทำเป็นบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าทางผมกับท่านอาจารย์เวสสวรรค์หรือว่าอาจารย์เป้าเนี่ยก็ทำงานอยู่ในทางสายเดียวกัน มันก็จะมีอยู่สองวันนี้ก็เลยเป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้เห็นทั้งสองแบบนะครับ ทั้งสองแบบที่จะแล้วทีนี้ก็แล้วแต่ท่านหรือว่าปูแล้วมีรถขึ้นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ อันนั้นคือในอนาคตแต่ถามว่าอายุใช้งานพอๆกัน แล้วถ้ามันพังหรือแตกสลายไปแล้วเนี่ย สามารถที่จะรีไซเคิลกลับมาผสมใหม่ได้อีก อันนี้สามารถก็เอาไปใช้งานไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่าใช้เครื่องจักร100 ล้าน ของบริษัท ซึ่งมันก็ดูสวยกว่า <laughs> ดูสวยกว่าใช่ไหมฮะแต่อันนี้เขาจะไปสร้างในที่ เขาจะสร้างหมู่บ้านอยู่ร่วมกับป่าชุมชนอะไรเนี้ยในเขายิงสปอตมาบ่อยๆนะก็คือตัวนี้
อาจารย์ครับ
นะครับ ครับ
ในเรื่อง